เดี๋ยวเราจะย่างซีน สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อ ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราจะพาพ่อแม่พี่น้องมาย่างเอ็นกินข้าวเนาะ ย่างเอ็นเด้อมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง มันกินของเฮา ปลาก็ได้อยู่เนาะแต่ว่ามื้อนี้อยากเอ็นพ่อแม่พี่น้องปลากับพอเซินไปหาเนาะ นี่เนาะ เราว่าสิเฮ็ดชิ้นแห้งนี่จักสิได้เฮ็ดหรือบ่จักสิปิ้งเบิดบ่จักเนาะ โอ้โหตอนนี้ยาวเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่ พี่เหลือแขวดีเด้อจึงกินได้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แขวบ่ดีนี่ก็ลำบากนะคือพอเฒ่าอันปู่เซาลิงนี่ก็ แขวบ่มีแล้วเนาะ มีแต่สิซอยน้อยๆให้เพิ่นกิน โกโก้สิตกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้มันตอนไม่ใหญ่ อันนี้สลิงจะย่างเอ็น เอ็นน้อยเนาะ เห็ดคืออัน เห็ดคือเขาเห็ดขายนี่พ่อพี่น้อง กลับสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพ่อพี่น้อง อันนี้เป็นส่วนที่เราสิเห็ดจำเอ็นเนาะลองเห็ดคือห่านแต่ว่าบ่ได้ทาสีคือห่านเนาะ รอดอยู่บ่พ่อพี่น้องเอ้ย เห็นเขาอันไปเสียบเอ็นขายนะเขาเสียบไว้ไวเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังมือเส้นดอยๆอยู่เนาะ โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆพ่อพี่น้องบ่ชำนาญเนาะ ซื้อมาแปดสิบกินนี่มือเดียวกินให้พี่น้อง เอ็นซื้อก็โลแปดสิบเลยเนาะ เท่นที่สิ่งงัวสิ่งควายจะกิโลเท่าไรเลยซะนี่ เอ็นได้นี่ได้ พอแล้วเนาะอย่าหีเลย เดี๋ยวมันสิบสุกใส่นาเกินไป เพราะว่ามันเอ็นมันยากนะมันไม่คือซีนสด มีแต่มันสิแทงมือเขา สลิงเคยห้อยสอยเขาอยู่เนาะแทงมือหอยพี่น้องอะ แบบห้อยเรื่อยๆห้อยเรื่อยๆมันแทงมือเนาะไม่เนี่ย โอ้โหแม่พี่น้องขอโทษ สลิงปวดแขนเนาะ อันนี้แหละขอผิดพลาดขอเสียของสลิง ยิ่งขึ้นชำนีโดนก็บ่ได้เนาะ แต่เก่าก็บ่เคยเป็นคือสลิงว่าวนั่นแหละ สลิงยิงบ่ได้เนาะสลิงปวดแขนให้พี่น้องเลย มันเฮ็ดละเศร้าเฮ็ดเวียกละเศร้าเฮ็ดเวียกละเศร้าละได้เนาะถ้าจึงอยู่บ่อนเก่าแล้วบ่ได้ปวดแขน อืม สองปิ้ง ยังอยู่เนาะแต่ว่าไหม้เบิดหาไหม้ก่อนให้พี่น้อง มาพลิกเอ็นก่อนให้พี่น้องเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ เดี๋ยวมันจะไหม้ เป็นอะไรพ่อพี่น้องไปตาแซ่บอยู่บ่ สลิงซิมเบิ่งแล้วเนาะสลิงจีก่อนแล้วก็มันจางหน่อยหนึ่งสลิงใส่เกลือแหละ รวมๆก็แซ่บแล้ว หลายเติบได้พ่อพี่น้องอันนี้เกือบบนโลเนาะ นี่อันนี้อีก มาเด้อมาเด้อพ่อพี่น้องเลย ของกินแรงเฮาเนาะ เอ็นมันนัวกว่าซี้นพ่อพี่น้องเพราะว่ามันมีไขมันจับอยู่เนาะถึงมันสิหยาบแต่มันก็นัวเนาะ แต่เป็นซี้นละล่ะนี่บ่อยากนัวได้พ่อพี่น้องเลย ระหว่างที่รอซี้นสุกเฮาก็จะมาตำแจ่วให้พี่น้องเอ้ย แจ่วผักหอมกับผักบัวเนาะผักบัวนี่เฮาสิปิ้งเด้อ สลิงก็ใส่หากมันนำเนาะบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าขี้ดินเด้อหากผักชีแม่พี่น้องอันนี้นะ เพราะว่าส่วนโตหมักเนาะหมักแจ่วผักหอม ส่วนพ่อเฒ่าแม่นหมักแจ่วหมักเล่น เพราะว่า ปิ้งยันมาดนเนาะสลิงก็เลยเฮ็ดแจ่วผักหอมเอาให้พี่น้อง เริ่มสิสุกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อาเซินก็กินแหน่แล้วกับมาวินเนาะ เลือกกินตัวที่มันสุกนั่นแหละ นี่จะเป็นหมูปิ้นเนาะ หมูปิ้นเรือวานนี่มีแต่น้ำมันพ่อแม่พี่น้องโอ้ย กินบ่เบิดเนาะมันมันวินหัวพอได้กินก็ อ่ามื้อนี้มีปิ้งเอ็นแล้วกันนี่ลวกผักเนาะ ลวกผักแล้วก็เจียวผักหอมด้วยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแจ่วผักหอมของสาวลิงนะ มีผักหอมผักบัว มะเพ็ดผงแล้วก็เป็นนัวปลาแดกเนาะบ่มีหยังหลายเท่านี้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยสาวสาวลิงมักมักแจ่วแบบนี้ สุกแล้วสุกแล้ว มามามา อืมหอม ต้มน้ำ
ลิง
อืม
ไปหาคนแน่
อืม มากิน ไอ้บ้า มาเนี่ยเด้อ อืม อ่านเลย อย่าเล่นอย่าเล่น กินมาเบิดเอามาไว้เด้อ ว้า มามาถมเหียกัน <laughs> มันหยาบมันเพิ่นกินหู พอกันคลิปใหม่พี่น้อง
ทิมเขาจะไปทิม
มีกินบ่ได้
บอย
กินบ่ได้เงี้ย บอกกันคลิปใหม่พี่น้อง สบายดี